สวัสดีครับ สำหรับผู้ติดตามชมคลิปของผมทั้งหลาย ผมนายธานนท์ ชมภูพล รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์สองหกสามศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ด ครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการวาดข้อหมุนเบาะนะครับ ตอนแรกเราก็เปิด SolidWorks มา กดที่ New ครับ เลือก Part โอเคครับ จากนั้นเราก็เริ่มด้วยการสเก็ตครับ เลือก plane ครับที่ต้องการ ใช้สี่เหลี่ยม วาดสี่เหลี่ยมนะครับ โดยใช้วาดแบบ Center Rectangle นะครับ วาดจากจุด Origin มา และกำหนดขนาดด้วย Smart Dimension ครับ ด้านละ สิบ มิลครับ จากนั้นเราก็ extrude นะครับ extrude ให้มีความยาว ให้มีความยาว ยี่สิบ มิลลิเมตรครับ ผมเลือก mid plane นะครับ จะได้ยืดมาสองข้างเท่ากัน ต่อไปนะครับ ผมจะขอแก้ไขสเก็ตตรงนี้นิดนึงนะครับ เนื่องจากมันต้องมีวงกลมข้างใน ที่มี diameter เท่ากับ แปด นะครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไป ก็จะวาดหูคล้ายๆหูของมัน แล้วกดสเก็ตนะครับ ผมจะวาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาแบบหนึ่งนะครับ แล้วก็กำหนดขนาดให้มีขนาดเท่ากับ เจ็ดจุดห้า อันนี้เท่ากับ สิบสี่ รูปนี้มันต้องอยู่ตรงกลาง ผมก็จะวาด เป็นครึ่งวงกลมออกมา ต่อไปก็จะวาดวงกลมข้างในครับ ที่มี diameter เท่ากับ แปด มิลนะ ต่อไปก็จะ extrude ครับ extrude เข้าไปในชิ้นงาน ให้มีความหนาเท่ากับ สามมิลลิเมตรนะครับ ต่อไปก็จะลบคมนะครับ ลบคมชิ้นงาน fillet ขนาด สาม มิลครับตรงนี้ ไปก็ลบคม ขนาด หนึ่ง มิลนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็ ใส่สีให้ชิ้นงาน เพื่อให้มีความสวยงาม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ต่อไปก็เซฟ เป็นอันเสร็จแล้วครับ จบแล้วครับ ขอบคุณครับ